สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับบายวันนี้ฝนตกครับได้อึงเผาอึงเข้าบ้านเฮาเนี่ยเนาะต้องมาเหมาะๆเลยครับไปเดี๋ยวเราจะมาแกงแบบเมืองๆครับอันนี้มาเตรียมเครื่องเตรียมพริกนะครับมีพริกแห้งหอมขาวหอมแดงห้ากะปิหมูอันนะครับเอาทุกสิ่งทุกอย่างลงครกไปเลยครับตำให้มันละเอียดครับตำคลักคลักคลักเดี๋ยวมันละเอียดสักน้อยหนึ่งนี่เอาอันอย่างก็ปลาห้าเนาะอันนี้แบบเป็นปลาห้าซับเนาะใส่ลงไปมันลูนครับใส่ลงไปครับอือหือดูครับเข้าพริกเข้าเกลือเรียบร้อยครับมาตั้งน้ำมันเหียน้อยครับเอาน้ำพริกที่เขาตำไว้ตะกี้ครับมาคั่วกับน้ำมันเหียสักน้อยให้มันหอมนะครับหลังจากนั้นเอาอึ่งเข่าของเขาเนี่ยครับอึ่งเผาหรืออึ่งเข่าเนี่ยเนาะนี่คั่วลงไปเลยครับคั่วให้มันตึงๆสักน้อยเนาะให้มันหอมๆก่อนครับหลังจากนั้นแต๋วน้ำลงไปเลยครับนี่เดี๋ยวเขาจะแกงมันแล้วนี่นะครับนี่น้ำล้างครกจะเป็นลืมครับเกลือป่นลงไปเหียน้อยหลังจากนั้นเดือดสุกได้ตีมาปรุงรสครับเอาผงปรุงรสกับน้ำปลาลงไปอันนี้ใส่ส้มปล่อยลงไปเนาะเพื่อความส้มครับส้มปล่อยบะปอครับใบบะขามหยอกลงไปแหมสักกำครับใบบะขามอ่อนครับหมกเอี้ยครับท่านผู้ชมครับแกงอึ่งเผาอึ่งเข้าเนาะอึ่งหลายอย่างก็ได้ครับเต้าไข่มักจะได้กับใส่ไปจะอันนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับแกงอึ่งครับไข่เน้นๆครับท้องตึงๆเลยครับผม